ปลามัคเคเรลนะทุกคนนี่ <laughs> เดี๋ยวจะทอดจ้ะ
อือฮึ
อันนี้ก็ ซื้อแช่แข็งมาไงก็เลยต้อง
ต้องรอ
<laughs> รอให้สะเด็ดน้ำนิดนึง นั่นแหละทุกคน แม่ใส่ถั่ว นิดนึงเดี๋ยวค่อยโขลก
ช่วยแม่ครับ
ช่วยแม่ ช่วยแม่จะได้กินเร็วๆครับลูก รู้ใช่ไหมคะ
ครับ
ซับหน่อย เวลาทอดหนังจะได้ไม่ติดเพราะว่ากระทะเรามันเก่ามากแล้วมันก็
อือฮึ ติด
ติดกระทะ ใส่ลงไป
ใส่ประมาณสาม
สี่ตัวได้
อือฮึ
สี่ชิ้นเนี่ยสี่ตัวบะ สามสี่ชิ้น สามชิ้นก่อน โอเคทุกคนจะทำเมี่ยงปลาก็จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วนะจ๊ะทุกคนจ้ะพริกสดพริกแห้งนะกระเทียมรากผักชีนี่ใส่ลงไปก่อน เดี๋ยวแม่ใส่ถั่ว นิดนึงเดี๋ยวค่อยโขลก
ช่วยแม่ครับ
ช่วยแม่ ช่วยแม่จะได้กินเร็วๆครับลูก รู้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตำถั่วเพิ่มไหม แม่ได้เอานี้ไปเก็บให้แม่
ครับเอามา Yes.
เผ็ดไหมนี่
ไม่
ใส่นะ ใส่นะ กินแต่ถั่วมั้งเนี่ย ฮะ ตัวเองจะใส่อะไรก่อนนะ
ใส่น้ำปลาก่อนสิ
อ้าวใส่เอง
เออ
มะนาวใส่เลยน้ำปลาใส่เลยค่ะ
อืม
จ้าทุกคน ปลากระทอดเสร็จแล้วจ้า นั่นแหละเดี๋ยวสิได้กินเมียงแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ ตัดจ้ะ ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ เวลากินมันสิบ่ได้ อันนี้
Mamma, är det en fisk?
เอ็นสิเอ็นไอ้นี่
ทำไมมัน krybba? What?
Vad sa du?
Det är krybba, liten.
Ja, det är en packe alla var liten.
Det är tre paket.
Va?
Tre paket fisk.
What?
Liten bite.
Bit inte mig.
แล้วไปกัดทำไมล่ะกอดก็กอดกันเฉยๆอะยอง
ไม่ใช่ไม่ทำไมทำอีแม่
เอ้าแม่ดู
ทำไมอเล็กชอบโกหกแม่
หยองน้องกัดหรือเปล่า
อ๋อ Hvor vart?
กอดก็กอดกันเฉยๆแล้วทำไมต้องแกล้งกัดกันด้วยล่ะ
อเล็ก
หยองโกหกหรือเปล่า
Mamma, jag må på domma.
ไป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 เข้าห้องน้ำเลยล้างมือสะอาดสะอาดมากินข้าว
ทำไมอเล็กโกหกแม่
แล้วไปกัดเขาจริงหรือเปล่าล่ะ
บอก
อีหลี
บอก
บอก็บอนตอนเนาะก็แม่ไม่เห็นเนาะทำไงล่ะ ก็ไม่รู้ใครโก
ไม่ทำไมโกหกแม่
ก็ไม่รู้ใครโกหกแม่แหละก็เพราะแม่ไม่เห็นไง
ไม่ทำไมชอบโกหกแม่
ก็ดีแล้วชอบโกหกแม่ โกหกใครก็ไม่น่ารักเหมือนกันแหละ
ได้ปลายเยอะมาก
มันจะเหลือหรือเปล่าล่ะลูก เอามาเอาถ้วยน้ำจิ้มมาวางตรงนี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ โพ เดี๋ยวค่อยให้ทุกคนดูว่าเรา ปรุงรสแล้วเรียบร้อย
ครับ ได้เยอะมากเลย
ไอหยองเป็นคนสุดท้ายอีกแล้วอันเนี้ยเชื่อไหมล่ะ หยองอะ sista person ska vara färdig.
Ja, ja. Of course.
Alltid. Alltid, ja.
Det är så på thai taco och vanlig taco också. อเล็กชอบไทยทาโก้กับทาโก้ ฝรั่ง
ทาโก้ฝรั่ง ทุกคนปลาเนาะแล้วก็น้ำจิ้มที่เฮาตำมื้อนึงนะจ๊ะทุกคนหั่นละแล้วก็มีขนมจีนน้ำได้จ้ะทุกคนหั่นละ ทุกคนจ้า เมียงปลาเนาะจ้าเมียงปลาทอดขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วมีผักโอ้ยผักมาเป็นสวนเป็นถาดเลยจ้ะ นะทุกคนมีผักชีผักกาดแก้วผักสลัดเนาะจ้ะ โอเคเดี๋ยวจะให้หนุ่มๆยกไปจ้าทุกคน มากินน้ำกันเด้อจ้า เอาช่วยยกมาครับจะได้กินแล้วเนาะลูก ทำเสร็จแล้ว เก่งมากยกมาพ่อยกมา น่ากินเยอะ โอเค โอเค เอาแบบไหนครับแบบนี้ครับ
แล้วก็วาง
โอเค เอามาพ่อวางเนี่ย วางนี้ก็ได้ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะกินข้าวแลงจ้า
สวัสดีครับทุกคน บักซิดา
สวัสดีผู้คนสบายดีไหมผมสบายดีบักเขียบมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนบัตรลงมาอีกแล้ว
ทุกคนจ๋า <laughs> ทุกคนจ๋ามากินข้าวแลงจ้าโอเค
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลาทอดจ้ะมื้อเนี้ย
ปลา
เอาพ่อเอาอะไรก่อน
Easy to just say Thai taco.
ไทยทาโก้เมี่ยงปลาพ่อ
เมี่ยงปลา
Okay, sure.
Snål.
I want soft ones.
โอเคเอาเลยทุกคน
เอาเลยเอาเลย
วันนี้ทุกคนมีแต่มะคริล
ใช่
I can't take them. Thank you.
Jag ska jag köra på TikTok.
Skynda.
Nej, det finns Han skulle klippa den. Han klippa. Den här är dragen mamma, eller hur?
Mm?
Den här är stark.
Ja.
Good.
Jag tror det.
I hope so.
กินเมี่ยงปลากันจ้าทุกคน โอ้ยนี่เอาพ่อผักนี่ก็กินได้ อันยองเอาน้ำจิ้มหรือเปล่า ขนมจีนล่ะ
ครับ
ตัวเองยิ่งไม่ชอบอะไร
อืม
แซ่บบ่
Yeah.
น้ำจิ้มปรุงเองเด้แมทธิวน้ำจิ้มปรุงเอง แม่ก็อยากกินนะไม่ได้กินนานแล้วแม่ก็บอกว่าเออวันนี้อยากกินเมี่ยงเนาะก็เลยกินข้าวช้าหน่อยจ้ะทุกคนเขาซาเนี่ยสักหน่อยนึงไปข้างนอกมาเนาะจ้ะข้างนอกซื้อกับคงกับข้าวจ้ะ
อือฮึแล้วกินเผ็ด
มื้อนี้คนหลายขนาดเลยจ้ะทุกคน คนหลายออกช้อปปิ้งคือเขาคือเฮาจังซี่เลยจ้ะก็บ่ว่ากัน
บ่ว่า
Oh. Nej, jag
น้ำกันจ้ะอเล็กเพิ่นไปปาร์ตี้มาเพิ่นบ่มีเสียงพี่น้อง <laughs> บ่ได้ดื่มหยังดอกจ้ะเพราะว่าอายุ16ยังดื่มบ่ได้เนาะจ้ะก็เป็นแบบเปิดเพลงแล้วก็พากันเต้นกันจังซี่ก็กรี๊ดกันจังซี่นะหนุ่มสาวอะนะพากันกรี๊ดกันอะนะทุกคน
You can have private driver, yeah?
พอเป็นคนขับรถส่ง <laughs> กลับมาอีแม่ก็รับแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นกลับมาดึกไงเพิ่นว่าเอ้าแม่คือบ่ถ่าเพิ่นบอกเพิ่นนะเอ้าสิถ่าจังใดดอกเนาะนอนถ่าหั่นตัว <laughs>
มาสนุกดี
อืม เผ็ดไหม
ไม่แพง
Little.
ยังจะเผ็ดอีกเหรอ
Little.
What?
Ask me in a few minutes, then I gonna say Mark.
เหรอ
Yes.
ไม่เผ็ดนะวันนี้ถือว่าไม่เผ็ด
อยู่ประมาณ 1,500 คน
ปาร์ตี้อะเหรอ คือเด็กนักเรียนที่แบบว่า หลายๆโรงเรียนมาร่วมกันจังซี่นะจ๊ะ
มันใหญ่มาก
อืม ก็พากันม่วนกัน
แม่เจ้าอยากไปพาร์ตี้ด้วย แม่เจ้าอยากไปปาร์ตี้ด้วย
รอ16ก่อน
อืม
ไปปาร์ตี้ดึก
In a very popular place. I were last day in Uppsala.
ทุกคนให้ทุกคนดู ดูซอสเยอะมาก
อืม ไม่พูดมาก เพราะว่าเต็มปาก
วันนี้ใส่สีม่วง
อืม
อันนี้ใส่อันนี้เป็นสีแดงหรือสีชมพู
มันออกแดงชมพูอะลูก
อืม
โอ้มาเคลอร่อยดี
อืม
ต้องใส่ผักชีเยอะมาก
ต้องใส่ผักชีอะ
ผมบอกกินผักชี
อเล็กไม่กินผักชี
อืมอืม
พ่อกินทุกอย่าง
อืม
แมทธิวด้วยแม่ด้วย
มีอะไรคนเดียว
Nej.
พาฝรั่ง กินเมี่ยงปลา ทอด เมี่ยงไทยเฮา
This is really good. อร่อยมาก
ใช่ แล้วน้ำจิ้มก็นัวดีเพราะมีถั่วไง เนาะ วันนี้ทำไม่เผ็ดนะพ่อ
แต่ว่าวันนี้แม่บอกไม่อยากกินเผ็ดๆวันนี้
ไม่ค่อยเผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ปวดท้องด้วย
นิดหน่อย
อืม อืม ผักนี้ไม่ชอบเหรอลืม
โอ้
ลืม
อันยองเราได้
Oh,
อือฮึ
you not see that? Big box.
ลืม
No.
Big box?
I broken box.
เกลมซะ
Or is it the dark slide?
Dark slag. It's a dark slag.
มือกับซวงกันเนาะจ้ะ ช้ำขีดตาแมว
ซ้ำขีดตามแมว
Meow. Cat. Meow.
ใช่ พูดถูก เหมียว
Meow.
อือฮึ
แมวปลา
เอาสลัดตัวนี้ มันจะอร่อยเหมือนกันบ่แม่
อร่อย
อืม
เอาอะไรพ่อ
มันมีปลาย
มิกปะ
อยากมีอะไรก็กรอบ
อืม
กับกุ้งบ่
หืม
กับกุ้งเมี่ยงปลา
กิน
ดี
แต่กุ้งแพงมาก
แพงที่
กิโลตั้ง90อะ
ครับ
กุ้งแดงๆที่มีเปลือกอะอร่อย
อือฮึ อือฮึ
เอาอะไรก่อน ล่ะ โอ้ปลาสองชิ้นเลยเหรอ
โอ้
ดูแมทธิว
อืม
แมทธิวทำไมเอามาใส่มือแม่ทำไม
Kan ge mig blad, mamma. Såna här fina.
Vadå blad?
Salladsblad.
อือฮึ ก็ต้องมีซอส อ่ะผักชีก่อน
Men jag kan klippa dem.
ซอส อืม
หนึ่งคำ
มันได้บ่
กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ
อือฮึ
ไม่ใช่เหมือนอันเล็ก อันเล็กกินห้าคำ
อืม สุดยอด
น้ำจิ้มอ่ะ
เอาเลย เอาแล้ว
อืมอืมอืม
อร่อยเนาะ ไม่ได้กินนานมากอ่ะ
อืม
อร่อยจริงๆใช่แม่อยากกินนะวันนี้รู้สึกว่าอยากกินอะไรแซ่บๆอ่ะ
ตัวนี้แม่คิดว่าต้องกิน
อะไรแค่นี้ร้องไห้แล้วเหรอ
Jag har ont i huvudet.
Är du mätt?
Jag har ont i huvudet.
Är du mätt nu?
โซวาสอนนะ
Kanske.
โอ้โห
อิ่มแล้วทุกคน
อิ่มแล้วล่ะ
ครับ
หมดแล้วทำไมถึงอิ่ม อิ่มแล้วทำไมถึงหมด <laughs> โอ้ยกินคักกินแน่จะเกือบหมดพี่น้อง เดี๋ยวอเล็กสิเป็นคนสุดท้ายที่สิกิน กินไปให้อิ่ม เฮ็ดหลายจนว่ากับหมดคือเก่าจ้ะคน นั่นล่ะ ก็มื้อนี้ก็อยากกินนั่นละอัน เมี่ยงปลาเนาะอยากกินหั่นล่ะก็เลย อันเฮ็ดกินคือว่าหั่นล่ะทุกคนจ๋า โอเคจ้าสุผู้สุคนจ๋าขอบคุณที่แวะทักทายกันเนาะจ้า นั่นล่ะขอเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนโชคดีโชคดีจ้าฝันดีเด้อสำบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย